สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบียร์เบญจานะคะ วันนี้เบียร์เบญจาก็จะมาทานโชว์นะคะ ชาทานรับประทานให้ดูนะคะ วันนี้ก็มีนี่ค่ะ ไก่ ไก่อะไรเอ่ย ไก่เหมือนไก่ย่าง แต่เราไม่ย่างนะคะ เราเอามาต้มเอาค่ะ ต้มเคี่ยวจนน้ำแห้งนะคะ เอาต้มทั้งสุทั้งน้ำที่เราหมักเลยนะคะ เคี่ยวให้แห้ง แล้วก็รู้สึกว่าจะหอมหวนเลยนะคะ ประมาณไก่ย่างเทอริยากิ แต่เราไม่ย่างนะคะ เราใช้ต้มเอาค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ นี่น้ำจิ้มซีฟู้ดของเบียร์เบญจานะคะ ทุกท่านเห็นหรือเปล่าเอ่ย ถ้าเห็นกว่านี้ก็คงจะหกนะคะ นี่ค่ะ กล้องไม่ซูมนะคะ เพราะมันไม่เห็นนะ เออ แต่ก็ประมาณแซ่บๆอยู่นะ เออ เห็นหรือเปล่า ไม่น่าจะเห็น เดี๋ยวยกให้ดูกันเลยทีเดียวนะคะ นี่ค่ะ น้ำจิ้มของเบียร์เบญจานะคะ แสงไม่ดีอะไรไม่ดีขออภัยนะคะ วันนี้เราก็จะมาทานให้ดูนะคะ ไปแล้วค่ะ ไม่พูดมากแล้วนะคะ อืม ทุกท่านคงจะแปลกใจว่าตอนทำรายการใหม่ๆ เบียร์จะเป็นประมาณกินโชว์หรือพาไปกินนอกทุ่งนอกท่านะคะ แต่หลังจากนั้นเป็นเพราะอะไรเบียร์ถึงห่างหายการกิน เบียร์ก็จะบอกในวันนี้เลยนะคะว่าเป็นเพราะว่าเบียร์ไปรับการผ่าตัดมาค่ะ ที่หน้าท้อง การแผลมีแผลผ่าตัดเราไม่สามารถกินส้มตำหรือกินอะไรที่มันเป็นแสลงแผลได้นอก หลังจากนั้นเบียร์ก็เลยไม่ได้ทานให้ดูนะคะ ไม่ได้ทานโชว์ แต่หลังจากนี้ถ้าแผลหายดีแล้วเริ่มหายดีนะคะ แต่เบียร์ก็ยังไม่สามารถกินปลาร้าได้ ก็เลยไม่ได้ทานส้มตำให้ดูนะคะ แล้วตอนนี้ก็เริ่มจะเกือบจะครบหนึ่งเดือนแล้ว เบียร์ก็เริ่มทานน้ำจิ้มซีฟู้ดได้แล้วค่ะ มาค่ะ ไม่พูดมากแล้ว <laughs> ขอ ขออภัยนะคะที่พูดมากเกินสองนาทีแล้วด้วย ไปค่ะ ไปทานกันละค่ะ มาค่ะ เสียงดังขออภัยนะคะ เริ่มแรกเราก็ขอชิมปูอัดก่อนกับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดๆของเรานะคะ ไม่รู้ทุกท่านเห็นน้ำจิ้มซีฟู้ดของเบียร์หรือเปล่านะ แต่เดี๋ยวบอกรับรองว่าเด็ด อื ม เด็ดมากน้ำจิ้มเบียร์ อืม มีข่าอ่อนด้วยนะคะ อืม มาค่ะ น่องแรกกันเลยทีเดียวนะคะ คลิปนี้ก็เหลือแต่ขาอ่อนเป็นแว่นๆนะคะ เด็ดค่ะ น้ำจิ้ม แล้วก็ไก่ เบียร์เบญจาก็ขอลาไปแต่เพียงแค่นี้นะคะ คลิปนี้จัดว่าเด็ดค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ